เอาละครับ โดยสองทีมแรกที่ต้องมาสู้กันในทัวร์ Mugen Elimination Naruto ชื่อมันมันยาวขึ้นเรื่อยๆวะ ก็คือ orojimaru temari และ danzo ครับทีมแรก ส่วนทีมที่สองนี่เป็น jiraiya เพนและ zabuza นะโอเค ก็สุ่มมาเรียบร้อยครับด้วยแอปวงล้อ ไอแอปวงล้อสุ่มทีมมา กดอะไรมาโอ้อัดแล้วก็ temari แล้วก็ danzo ส่วนทีมที่สองครับ ก็เป็น จิไรยะเพนและ zabuza โอเค จิไรยะ เอ่อเพนโอเพนนี่แม่งแบกจัดแน่ๆเพนแม่งเก่งมากครับในเกมนี้ แล้วก็ zabuza โอ้ zabuza นี่ก็เก่งกัน เอาฮะ orojimaru จิ กับจิไรยะเปิดก่อนเลยครับเพื่อนเก่า หลังจากที่รอโหลดอย่างนานมาครับ orojimaru เจอกับจิไรยะก่อนเลย จิไรยะเปิดเอาแล้วเปิดเป็นผนังกบออกมาครับแล้วจิ orojimaru สัมภเวสีคืนชีพรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองออกมา แล้วยังไงแล้วยังไง จะทำอะไรได้โอ้โหแล้วรุ่นหนึ่งรุ่นสองออกมาต่อยอย่างเดียว เจอผมไปครับ orojimaru แล้วอสูรวงจักรมาจังหวะนี้ ปาแล้วใจไปไม่โดนครับ orojimaru ต้องสวนคืนบ้าง มีดาบครับดาบฟันอยู่ จิระยะไฟไปแล้วก็ศูนย์วงจักรตามครับผม combo โอ้โหแล้วไฟไปอีกทีนึงแล้วก็ศูนย์วงจักรอีกทีนึงครับ เป็น combo ของเขาครับ แล้วต่อยไป armor break จังหวะนี้ orojimaru แล้วก็กบทับมาอีก orojimaru พ่นงูครับ summon งูออกมา แล้วแล้วเจอ summon กบเหมือนกันนะแล้วก็งูขึ้นมาจากข้างบนครับ orojimaru แต่ตอนนี้เลือด orojimaru เหลือน้อยแล้วครับโอ้โหแล้วกบมา โอ้โหจิระยะถ้าชนะตอนนี้เลือดอาจจะเต็มเลยหรือเปล่าครับดูครับ elimination คือถ้าชนะมีเลือดเด้งมาหน่อยครับ อ่าคนต่อไปครับ คนต่อไปเป็น temari ครับ ของทีมทีมแรก ผมต้องตั้งชื่อทีมได้ไหมอยากจะได้ ได้เรียกง่ายๆนะ จิระยะป่าแล้วกระจายแล้วก็ต่อยต่อยต่อยกาอากาศอืม temari ก็พัด โอ้แล้วอ่อนเป็นเป็นเปิดปั๊บครับพัดเป็นลมรอบตัว แล้วก็โหแล้วพัดยาวๆครับโอ้โหท่ามันไกลมากครับ temari แล้วเข้าไปพัดใกล้ๆครับเขาขนหน่อยแต่จิระยะตอนนี้ผมมา temari กันได้ก็พัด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 ไปอีก โอ้โหโดนโดนรัวๆจิไรยะโดนโดนรัวรัว จิไรยะพยายามจะสวนคืนแต่ก็โดนพัดพัดแต่ตอนนี้กันได้ครับจิไรยะ โอ้แล้วก็โดนอยู่ดีครับอือกระเด็นไปนู่น กระเด็นจนเด้งกลับมาจอเดิม เอาครับเราเจอเพนครับ เดอะแปลกของทีมขวาเรียกว่าทีมขวาไปก่อน โอ้โหแต่เพนโดน temari รัวๆครับจังหวะนี้ เพนโดน temari รัวๆครับอือหือ เพนจะสวนคืนได้หรือเปล่า นี่ครับแล้วเรียกตัวมากินครับ เอาแต่โดนอยู่ดีครับเพน โดนอยู่ดีครับโอ้โห temari นี่มันเก่งเหมือนกันนี่หว่าโอ้โหแต่โดนเตะไปครับอือหือเตะไป เตะกลางอากาศ temari ก็คืนกลางอากาศเหมือนกันโอ้โห เลยจอไปนู่นแล้ว อือหือ ชินละเทนเซครับ อินทราเทนเซ เราจะโดนพัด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 เซนเพนเสื้อขาดแล้วจะใช้ท่าเดิมท่านี้ได้เลือดกลับคืนมาแล้วชินละเทนเซ แล้วก็เนี่ยปล่อยหินไปครับ แล้ว temari พัดไปหือพัดอย่างเดียว temari แล้วได้อยู่ครับได้ครับ temari ถือว่ามีทรงครับ เนี่ย ไปอีกครับ แล้วโอ้โหแล้วเพนดูดจากกาครับจังหวะนี้อือหือ เอาเหล็กไปตี เอาแต่เพนก็จะด้องเหมือนกันนะตอนนี้ โอ้โห temari เก่งมากครับจัดเพนได้ อือหือเดอะแบก เดอะแบกตัวใหม่ เอาละฮะแล้ว zabuza ครับ โอ้โหโดน temari ไปอีก ได้ทำอะไรไหมเนี่ย โอ้โหพัดพัดรัวๆครับ โอ้โห zabuza ฟัน ใครจะเอา temari ลงบ้างครับจังหวะนี้ แล้วเลือดเหลือน้อยนะครับ zabuza เอาแล้วไป เป็นคุกน้ำครับโอ้โห temari ตายไปเลยฮะ แล้วคนสุดท้ายของฝั่งซ้ายครับเพราะว่าตอนนี้ฝั่งขวาก็สุดท้ายแล้วเหมือนกัน เอาละเจอกับ danzo ครับ danzo นี่ก็เก่งเหมือนกันครับ แล้วชาร์จมาจังหวะนี้ danzo ปล่อยไม้ไปไม่โดนปล่อยลมไปโดนอยู่ครับ อือหืออือหืออือปล่อยเป่าลมไปอีก เดี๋ยวแยกร่างแล้วครับ zabuza โอ้โหโดนต่อยเมื่อกี้แยกร่างน้ำมาโดนต่อยทิ้งหมดเลย ตรงนี้กันได้แต่ว่าโอ้โหโดน damage อยู่นะ โดน damage อยู่รอบแรกใครจะชนะไปครับอืม danzo danzo ต่อย danzo ต่อย danzo zabuza ก็ฟันฟันยับยับ danzo เสื้อขาดนะครับ โหลมจังหวะนี้เหมือนเป็นทีมลมมะเนี่ย อือ zabuza ฟันฟันฟันแล้วไม้มาจังหวะนี้ โอ้โหแล้วฟัน danzo ครับ โอ้โหแล้ว แพ้ไปครับโอ้โหนึกว่าเพนจะเดอะแบกแต่สุดท้ายก็ เป็นฝั่งซ้ายครับที่ชนะไปครับเป็นจิเทดันครับชื่อทีมตั้งเมื่อกี้เลย ก็เข้ารอบรอบที่สองไปนะ